สวัสดีครับ ครับและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดินลงมาในบ่อผักบุ้งบ่อใหม่ ก็มีดนี้ก็เป็นมีดที่สามนะครับ หลังจากที่ตัดเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ช่วงวันที่ สามสิบ แล้วก็หยุดมาสามวัน และวันนี้ ผมเองก็ได้เริ่มตัดผักนะครับ ครับก็จะสังเกตเห็นนะครับ ผักบุ้งนั้นยอดยอดใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ผม ล้างผัก อยู่ที่บ้านนะครับ ก็เห็นน้องๆเขามัดกันอยู่ที่ สิบ ยอด สิบเอ็ด ยอด หรืออย่างตรงไหนเล็กนิดหนึ่งก็ สิบสอง ยอดเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือได้ว่า ปุ๋ยสูตรที่มี คนแนะนำมาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าผมเอง ผักใหม่ๆนะครับ มีดแรกๆมีต้นเลย ไม่เคยได้ยอดใหญ่ขนาดนี้และสวยขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่า ผักบุ้งในฤดูหนาวนั้นนะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็ผมเองก็จะต้องจำไว้นะครับว่า ในปีหน้านะครับ ในฤดูหนาวปีหน้าก็ คงจะใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ครับผมเองก็ใช้ปุ๋ยสูตร สิบ สิบหก สิบสอง แปด นะครับ ตามที่มีคนเขาแนะนำมาก็คือนักวิชาการนะครับ ครับผมเองนั้นจริงๆไม่เคยได้อวดรู้เลยนะครับ ใครมีอะไรดีๆแนะนำมาผมเองก็ มักจะนำมาทดลองใช้นะครับ และการทดลองผมนั้นไม่ใช่แค่แถวสองแถวนะครับ ผมก็ทดลองกับบ่อนี้ทั้งบ่อเลยนะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับ บ่อนี้ พื้นที่ทั้งหมดก็เก้าไร่เกือบสิบไร่นะครับ ก็ผมก็ทดลองใส่นะครับ ก็ใส่รอบหนึ่งก็เกือบเกือบสี่ลูกนะครับ ขาดไม่เท่าไหร่ เพราะว่าปุ๋ยสูตรนี้ ไม่ค่อยแพงมากนะครับ เพราะว่าเป็นปุ๋ยกินช้านะครับ แต่ว่ากินนานนะครับ เขาบอกว่าการปลูกผักบุ้งในฤดูหนาวนั้นนะครับ เราไม่ควรที่จะใส่ ปุ๋ย ที่กินเร็วและยอดจะพุ่งนะครับ เพราะว่าจะทำให้ผักบุ้งยอดเล็ก ซึ่งมาผมมาคิดๆดูก็น่าจะจริงนะครับ น่าจะจริง ผมเองก็ ปกติก็จะใช้สูตรเดิมอยู่ตลอดนะครับ ก็เพิ่งจะมีปีนี้นะครับที่ผม เปลี่ยนมาใช้สูตรที่ว่านะครับ ก็คือ สิบหก สิบสอง แปด ก็ถือว่าได้ผลนะครับ ได้ผล ก็วันนี้ก็ ตัดมาทั้งหมดสี่แถว เอ่อ ประมาณแปดแถว ก็คงใกล้ๆสองร้อยถุงนะครับ ครับ ก็ที่ ที่ได้เยอะขนาดนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่า ผักบุ้งนั้น ยอดใหญ่นะครับ ก็เราไม่ต้องใช้เปลืองต้นมากแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยนะครับ ผักยอดใหญ่ๆ ที่อมๆใบนิดๆนะครับ ก็ตรงตามสเปคเลยครับสำหรับผักบุ้งในฤดูหนาวนะครับ ก็จะชอบชอบยอดใหญ่ๆนะครับ ก็ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเป็นผักบุ้งที่ทางตลาดต้องการนะครับ นั่นก็คือ สิบถึงสิบสอง ยอดนะครับ ไม่เกินนั้นนะครับ สิบถึงสิบสอง ยอดไม่เกินนั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าตรงจุดนั้นตรงที่เรามัดตรงนั้น จะมีเป็นยอดเล็กหรือยอดใหญ่ ถ้ายอดใหญ่ก็ สิบ สิบเอ็ด ยอด ถ้ายอดยอดเล็กนิดก็ สิบถึงสิบสอง ยอดเท่านั้นเองนะครับ ก็ปุ๋ยสูตรนี้ถือว่าได้ผลนะครับ ครับก็มีเพื่อนๆก็ถามเข้ามาหลายท่านนะครับว่า ผมใช้ปุ๋ยสูตรอะไรในคลิปที่ผมลงไปเมื่อวาน ความจริงเมื่อวานผมก็พูดชัดเจนนะครับว่าผมใช้ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด นะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับ ถ้าเป็นคลิปยาวๆ ถ้าผมพูด เกี่ยวกับเรื่องสูตรปุ๋ยของผักบุ้งนะครับ ก็ผมก็จะพูดชัดเจนนะครับ แสดงว่าท่าน ไม่ดูคลิปไม่จบนะครับ ก็ก็ขอแนะนำนะครับ ให้ให้ย้อนกลับไปดูได้ทุกคลิปนะครับ เป็นบางคลิปเท่านั้นที่ผมอาจจะไม่ได้พูดเท่านั้นเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะพูดนะครับ ครับก็ขอแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ผักบุ้งในฤดูหนาวนี้และช่วงนี้นะครับ ก็ผักบุ้งนั้นราคาค่อนข้างดีนะครับ เราก็ มีอะไรใครเขาแนะนำมา เราก็สามารถทดลองใช้ได้นะครับ ก็มีสิบแถวก็จะทดลองดูสักแถวสองแถวก็ไม่เห็นเป็นไร <coughs> ส่วนตัวผมเองนั้นนะครับ การทดลองใช้ปุ๋ย ตามที่ผม มีคนเขาแนะนำมา ผมก็ทดลอง ไม่ใช่แถวสองแถวครับ ทดลองบ่อหนึ่งเลย ก็ถือว่าได้ผลนะครับ เพราะว่าผักบุ้งช่วงนี้ราคาดีนะครับ ครับก็ขอ แนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยกันดูแลรักษาผักบุ้งของเราดีๆนะครับ ก็ปีหนึ่งจะมีฤดูหนาวมาสักครั้งหนึ่งหรือพูดง่ายๆว่าจะมีช่วงราคาดีๆ มาสักครั้งหนึ่งนะครับครับ และใครเขาแนะนำอะไรมาเราก็ลองทดทดทดลองดูนะครับ ลองเปิดใจยอมรับดู ก็เดี๋ยวก็ดีเองนะครับ ส่วนตัวผมเองนั้นใครแนะนำอะไรมาผมเปิดใจรับฟัง เปิดใจฟังนะครับ รับฟังครับ